สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาทบทวนเรื่อง การแสดงนาฏศิลป์ไทยในหัวข้อของระบำกันก่อนเลยค่ะ ระบำหมายถึงการแสดงที่มีตั้งแต่สองคนขึ้นไป ไม่เน้นการแสดงเป็นเรื่องราว แต่เน้นความสวยงามและความพร้อมเพรียงกันของผู้แสดงนะคะ อีกทั้งมีดนตรีที่ไพเราะ ระบำแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ค่ะ อันแรกนะคะก็คือระบำมาตรฐานค่ะ คือรำที่มีแบบแผนเฉพาะตัวนะคะ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงท่ารำได้ และเป็นการแต่งกายยืนเครื่องนะคะ เช่น ระบำดาวดึงส์ ระบำเทพบันเทิง ระบำย่องหงิด และระบำกิตดาพินิหารค่ะ ต่อมานะคะ ระบำเบ็ดเตล็ดค่ะ คือระบำที่มีความประดิษฐ์ท่ารำขึ้นใหม่นะคะ ตามเหตุการณ์ตามสมัยนิยม เช่น ระบำไก่ ระบำเริงอรุณ ระบำม้า ระบำดอกบัว ระบำกับ ระบำโบราณคดี ระบำฉิ่ง ระบำอยุธยาเป็นต้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะอยู่กันในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทย ในหัวข้อของการรำค่ะ เด็กๆสงสัยไหมคะว่ารำกับระบำต่างกันยังไง ถ้าสงสัยนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ รำหมายถึงการแสดงที่เป็นการรำเดี่ยว รำคู่ และรำหมู่ค่ะ ซึ่งมีทั้งการรำเป็นชุดๆ และการรำที่นำมาจากการแสดงที่เป็นเรื่องราวนะคะ โดยจะมีลักษณะการรำที่มีรูปแบบมาตรฐาน และการรำที่ประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะคะเด็กๆ ต่อมานะคะเราจะมาดูการรำเดี่ยวค่ะ การรำเดี่ยวคือการรำที่มีผู้แสดงเพียงคนเดียวนะคะ เป็นการแสดงศิลปะการร่ายรำที่แสดงให้เห็นความสามารถของผู้รำ หรือเรียกว่าเป็นการรำอวดฝีมือของผู้แสดงค่ะ เช่น รำพายชุมพล รำฉุยฉาย รำมโนราบูชายัญเป็นต้นนะคะ ตัวอย่างของการรำเดี่ยวก็คือ รำฉุยฉายยอพระกิน รำพายชุมพล รำมโนราบูชายัญ และรำฉุยฉายทศกัณฐ์ลงสวนนะคะ แต่จริงๆแล้วนะคะ เด็กๆจะมีการรำอีกเยอะแยะมากมายเลยนะ สำหรับวันนี้ teacher ก็ได้ยกตัวอย่างการรำฉุยฉายสุรปนขามาให้เด็กๆดูด้วยกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ
เอยชุยชายเอยเสร็จจำแลงแปลงกายจะตามชายไปให้ ทัน นัก พรต ช่างงาม วิไล แต่งตัวเราใส ไป ให้คม สัน ผ้านุ่งใหม่ สบายหอม ให้พริมพร้อมทุกสิ่งอัน อีกทั้งเพชร พรายพัน เห็นกระนั้นคงติดใจ แม่เล่นตัว แม่จะแกล้งเล่นตัวแม่มากอดพันผัว เราจะหยิก จะตี อยากมาลงทำไม จะยั่วให้สิ้นดี แทบเป็นบ้าครานี้ที่ในกูดีเจียว อาย
ลักษณะการรำที่เด็กๆได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เรียกว่าการรำเดี่ยวค่ะ ต่อมาค่ะเราจะมาดูการรำคู่เลยนะคะ การรำคู่คือการรำที่มีผู้แสดงแค่สองคนเท่านั้นนะคะ เด็กๆแบ่งออกเป็นคืออันแรกเป็นรำอาวุธค่ะ เช่นรำดาบ รำกระบี่กระบอง รำทวน รำกิจเป็นต้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือรำคู่ค่ะ รำคู่มีลักษณะท่าร่ายรำในความหมายต่างๆนะคะ บางครั้งอาจมีบทร้องสอดแทรกด้วยนะคะ เช่นรำแม่บท รำอวยพร เป็นรำคู่ที่ใช้ผู้แสดงแค่สองคนเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างนะคะ รจนาเสียงพวงมาลัยค่ะ เป็นการรำคู่นะคะ และยังเป็นชุดเป็นตอน มีอยู่ในการแสดงละครนอกเรื่องสังทองค่ะ ต่อมาค่ะ หนุมานจับนางเบญกายนะคะ เป็นการรำคู่ เป็นชุดเป็นตอน มีอยู่ในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ตัวอย่างการแสดงรำคู่อื่นๆนะคะ ก็จะมีหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาค่ะ รำย่าหลันตามนกยูงนะคะ และรำดาบค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ได้ยกตัวอย่างการรำดาบมาให้เด็กๆได้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มชมกันเลยค่ะ สำหรับตัวอย่างการแสดงที่เด็กๆได้ชมจบไปนะคะ เรียกว่าการรำคู่ค่ะ ต่อมาค่ะ อันที่สามนะคะ เราจะมาดูการรำหมู่ค่ะ การรำหมู่นะคะ เป็นการแสดงที่มีผู้แสดงมากกว่าสองคนค่ะ เน้นความสวยงามของท่ารำและความพร้อมเพรียงกัน เช่น รำวงมาตรฐาน รำพัด รำกองยาว รำโคม เป็นต้นนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ได้ยกตัวอย่างการรำกองยาวมาให้เด็กๆได้ชมกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาชมกันเลยค่ะ ที่เด็กๆได้ชมไปนะคะ เขาเรียกว่าการรำหมู่ค่ะ เด็กๆอยากทราบกันไหมคะว่ารำและระบำแตกต่างกันอย่างไร มาฟังกันเลยค่ะ ระบำนะคะที่แตกต่างกับรำก็จะมีใช้ผู้แสดงตั้งแต่สองคนขึ้นไปค่ะ ไม่เน้นแสดงเป็นเรื่องราวนะคะ เน้นความสวยงามและความพร้อมเพรียงกันค่ะ ทีนี้มาดูรำบ้างค่ะ รำเป็นการรำเดี่ยวรำคู่รำหมู่นะคะ มีลักษณะที่มีรูปแบบมาตรฐานและประดิษฐ์ขึ้นใหม่นะคะ เน้นความสวยงาม แต่สิ่งที่เหมือนกันก็คือทั้งรำและระบำนะคะ จะเน้นความสวยงามเหมือนกันค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนระบุชื่อชุดการแสดง รำเดี่ยวกับรำคู่ที่นักเรียนชื่นชอบนะคะ มาคนละสามชุดการแสดงค่ะ และถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งให้ teacher นะคะ พร้อมบอกชื่อและนามสกุลให้เรียบร้อยค่ะ และในวันนี้ teacher นัทขอตัวลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะเด็กๆ